เครือโรงพยาบาลกรุงเทพ นำโดยโรงพยาบาลวัฒโนสถ Cancer Hospital และโรงพยาบาลในเครือข่าย ผนึกกำลัง ร่วมกับสายการบิน Bangkok Airways เปิดตัวบริการ All Inclusive Cancer Care with PET/CT Scan โปรแกรมตรวจติดตามประเมินระยะและความรุนแรงของโรคมะเร็งระดับพรีเมียม ออกแบบมาเพื่อมอบความมั่นใจ และความสะดวกสบายให้ผู้รับบริการในทุกขั้นตอน ภายใต้แนวคิด Complete Seamless Trusted ด้วยการรวมทุกกระบวนการตรวจวินิจฉัยและรักษาไว้ในครั้งเดียว One Stop Service เพื่อขยายโอกาสให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงเทคโนโลยีวินิจฉัยมะเร็งที่ทันสมัย ในขณะที่จำนวนเครื่อง PET/CT ในประเทศไทยยังมีจำนวนจำกัด เรามีความพร้อมให้บริการตรวจจำนวน สอง เครื่อง พร้อมด้วยเครื่องผลิตสารเภสัชรังสีที่เป็นเครื่องของโรงพยาบาลเอง จึงทำให้สามารถรองรับผู้ป่วยได้อย่างเพียงพอ ตรวจได้รวดเร็ว และตอบโจทย์ผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และภายในงานแถลงข่าวเปิดโครงการนี้ได้ศิลปินหนุ่ยนันทการ ผู้ที่เคยผ่านการป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง มาร่วมพูดคุยและมอบเสียงเพลงในงานครั้งนี้ด้วย
จนวันที่ได้พบได้พูดคุยกับเธอฝันร้ายที่เคยเจอก็เริ่มจางหายไป เหมือนดวงอาทิตย์ส่องฟ้าให้สดใส เธอทำให้ใจฉันสว่าง
การนี้นะครับเป็นโครงการที่เรียกว่าการ ให้การเข้าถึงการตรวจวินิจฉัยด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า PET/CT Scan ครับเพราะเป็นเครื่องมือที่ สำคัญมากในการที่จะ บอกระยะและบอกความถูกต้องของ โรคมะเร็งก่อนที่จะทำการรักษานะครับแต่เนื่องจากว่า เครื่อง PET/CT หรือที่เรา มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับปัจจุบันก็มี สิบสี่ เครื่องเองซึ่ง ยังเข้าไม่ถึงนะครับใน การที่จะได้รับการตรวจอันนี้ก่อนที่จะรักษานะครับเพราะว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญ ในโรงพยาบาลวัฒโนสถเราเนี่ยเรามีเครื่องมือ PET/CT อยู่สองเครื่องนะครับเราก็อยากจะให้ ผู้ที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยได้เข้าถึงการใช้เครื่องมือนี้ครับเราก็มีโครงการ สองโครงการโครงการแรกคือให้กับโรงพยาบาลภาครัฐที่ไม่มีเครื่องมือนี้ครับได้เข้าถึงการตรวจวินิจฉัยด้วยเครื่อง PET/CT ในราคาที่ ย่อมเยาที่ถูกพิเศษ อีกโครงการนึงที่สำคัญมากในวันนี้ก็คือเราต้องการให้ผู้ป่วยที่อยู่ในภูมิภาคนะครับได้รับการตรวจวินิจฉัยด้วยเครื่อง PET/CT นะฮะ อย่างสบายใจนะครับก็เลยเกิดโครงการที่ได้รับความการสนับสนุนจากทาง Bangkok Airways ซึ่งเป็น สายการบินนะฮะที่บินอยู่อยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับก็จะมาร่วมมือกับเราในการที่จะให้ผู้ป่วยเนี่ย ได้มารับการตรวจเครื่อง PET/CT ที่โรงพยาบาลมะเร็งวัฒโนสถในกรุงเทพนี่นะด้วยความสบายใจนะครับอันนี้เดี๋ยวทาง ทาง Bangkok Airways ก็จะ บอกรายละเอียดให้เราว่ามีกระบวนการอย่างไรนะครับอันนั้นก็เพื่อให้ เป็นอันหนึ่งที่ทำให้ผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยสามารถนะฮะเข้าถึงการดูแล อย่างถูกต้องนะครับเป็นเจตนารมณ์ของโรงพยาบาลมะเร็งวัฒโนสถครับ และในโอกาสนี้นะครับเนื่องจากเป็นวันมะเร็งโลกเราก็เลยถือโอกาสนี้เป็นการ ประชาสัมพันธ์ให้กับทางประชาชนได้รับทราบครับ
ตามที่โรงพยาบาลกรุงเทพมีโครงการดีๆแบบนี้นะคะแล้วก็ได้ให้โอกาสทางสายการบิน Bangkok Airways ได้เข้าร่วมในโครงการนี้นะคะเราก็ยินดีที่สุดค่ะแล้วก็ คือไม่ได้คิดว่าเป็นแค่การนำเอาตั๋วเครื่องบินราคาพิเศษมาให้กับโครงการเฉยๆนะคะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราได้มีส่วนในการช่วยทางด้านสาธารณสุขของประเทศด้วยนะคะในเรื่องของการที่จะให้มีการรักษาได้อย่างเป็นมาตรฐานและเท่าเทียมกันทั้งหมดนะคะแล้วก็เราอยากที่จะเป็นส่วนที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยที่อยู่ในจังหวัดต่างๆหรือภูมิภาคต่างๆนะคะได้เข้ามารับการรักษาที่กรุงเทพได้อย่างสะดวกราบรื่นแล้วก็ไม่ต้องให้ผู้ป่วยและครอบครัวต้องกังวลใดๆค่ะนะคะเราก็อยากให้ผู้ป่วยเนี่ยได้ได้ตั้งใจและโฟกัสเฉพาะในเรื่องที่จะต้องรับการรักษานะคะให้หายกลับมาโดยเร็วนะคะส่วนในเรื่องของการเดินทางเรากับทางโรงพยาบาลกรุงเทพก็เตรียมการทุกขั้นตอนนะคะในเรื่องของการดูแลทุกขั้นตอนให้กับผู้ป่วยค่ะแล้วก็เพื่อจะได้ให้การเดินทางของผู้ป่วยได้รับความสะดวกราบรื่นแล้วก็ปลอดภัยมากที่สุดค่ะ
ครับเครื่อง เพท สแกนนะครับเป็นคำว่าเพชรนี่เราเรียกว่าเป็นตัวย่อนะครับไม่ใช่แปลว่า diamond นะครับเป็นย่อมาจากคำว่า Positron Emission Tomography นะเราก็เลยย่อเป็น พี อี ที นะครับเป็นเครื่องมือที่เราจะฉีด สารกัมมันตรังสีอย่าง อ่อนนะครับที่ เราก็จะไป ลิงก์กับคือไป attach กับทางน้ำตาลนะครับแล้วก็ฉีดเข้าไปในในร่างกายของผู้ป่วยนะครับคือมะเร็งเนี่ยนะครับก็จะ มีการ ใช้น้ำตาลนี่มากกว่าเซลล์ปกติอันนี้ก็จะเกิด เป็นตัวที่เรียกว่ามีสารกำลังสีออกมาเราก็จะไปสแกนดูนะว่ามะเร็งเนี่ยมันมันอยู่ส่วนไหนของร่างกายซึ่งสามารถจะตรวจได้ทั่วร่างกายนะครับมะเร็งที่เล็กๆนะครับที่ระดับหนึ่งเซนอย่างนี้ครับมันก็จะ เอาน้ำตาลที่มีไอโซโทปเนี่ยเข้าไปนะครับแล้วเราก็จะสแกนก็จะเห็นความสว่างนอกจากนั้นนอกจากจะดูหน้าที่ของตัวมะเร็งว่าอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยและการมี ซี ที เข้าไปก็จะรู้ตำแหน่งที่แน่ชัดด้วยครับอันนี้เป็นเครื่องมือสำคัญที่เราจะบอกได้ว่ามะเร็งเราอยู่ระยะไหนและจะใช้ วิธีการรักษาอย่างไรนะครับเป็นเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากครับแต่เนื่องจากว่าตัวมันเองนะตัวเครื่องมือก็ราคาแพงสองต้องใช้สาร ไอโซโทปรังสีซึ่งมีผู้ผลิตได้น้อยเราในโรงพยาบาลมะเร็งวัฒโนสถเรามีเขาเรียกว่าเครื่องไอโซตอนไอ ไซโคตอนนะครับในการผลิตสารสารเภสัชรังสีนี้ด้วยนะครับเราก็ให้บริการนะครับ หลายโรงพยาบาลเฉพาะในโรงพยาบาลภาครัฐและโรงพยาบาลมหาลัยที่เขามีเครื่องแต่ไม่มีสารนี้เราก็ผลิตให้ครับฉะนั้นเครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือที่สำคัญแต่เนื่องจากว่าอย่างที่เรียนได้ทราบนะครับราคาค่อนข้างสูงและต้องใช้ บุคลากรที่มีความรู้ความสามารถก็เลยทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับมีเครื่องมือจำกัดปัจจุบันเรามีแค่สิบสี่เครื่องทั้งประเทศนะครับ ก็เป็นเครื่องมือที่สำคัญครับ